นิทานคลายเครียด หมีหมึกหมู
วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าจิตใจฉันเองจิตใจฉันเองฉันทนไม่ไหวฉันทนไม่ไหวกับใบไม้กิ่งใบไม้พวกนี้ กับใบไม้กับกิ่งใบไม้พวกนี้ สามวันผ่านมาได้เวลาเกิดขึ้นสึนามิ ขึ้นมา น้ำพัดแรง ลมก็พัดพัดแรงแรง พัดพัดพัดมาเรื่อยๆชนะมันก็กระสายแรงมีปลาหมึกอยู่ตัวหนึ่งที่กำลังขอความช่วยเหลือ ไม่จริงไม่จริง มันจะไม่ได้ มันต้องกลัว มันมีมีหมูตัวหนึ่งที่กำลังจะตกน้ำ ปลาหมึกช่วยเอาไว้ได้มันก็เลยพากลับขึ้นบก หมีหมูก็วิ่งไปหมีก็มาเจอ หมีหมูหมูก็ช่วยหมี เข้าไปในถ้ำก็รถเยอะหมีก็ช่วยยังไงก็เหมือนกัน ไม่เหมือนไม่เหมือนจริงมันไม่มีความจริง ลมพัดแรง หมอกมา คนหนึ่ง คนชื่อแม่อุเลี้ยงลูกมาทั้งสองคนชื่อเอิญกับออมกับ พ่อมีอยู่คนหนึ่งชื่อพ่อสิบ ยายเขาชื่อ ยาย ยายละออเออยายละออ ตาเลยนะ ตาเนื้อลงใช่ไหม ตาเนื้อลง น้าเขาก็ชื่อ นมด ลุงเอ๊ะ ลุงเขาก็ลุงเอ๊ะ อืม ลุงกร ลุงกร ยายสิงป้าแขก แล้วก็ ตะเลิน ลุงจิต ไม่ลุงไก่ ลุงตีก็ด้วย วันแล้ววันเล่ากลับมาเหมือนเคยก็ไม่ใช้ได้ไม่ใช้เลย อืม วันหนึ่ง มีพายุเกิด ขึ้นมาแรงที่สองคนกำลังเล่นเล่นวิ่งเล่นอยู่ จากนั้นมีพายุกำลังเกิดขึ้น ที่สองคนเลยวิ่งเข้าบ้านวิ่งวิ่งวิ่ง พายุก็พัด พวกเขาเข้าไปกับทุกคนเลย เขาเลยเข้าไปอยู่ในโลกใหม่ โลกแห่งสวย แห่งมหัศจรรย์ มีสายรุ้งเต็มมีสายรุ้งทุกที่ มีสายรุ้งประจำทาง บกบ่า น่ารัก ทำเทิมวันแล้ววันเล่า จนพายุก็มาอีกรอบหนึ่งพาเขากลับไปโลกที่เดิมเขาก็มีความสุขตลอด
ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้
ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้
ก็อย่าลืม
ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
และกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ซาซาเกโย